ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ผมเดียวธนัทวันนี้ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะเอาใจ คนรักกระบะหัวเดียววันนี้ผมจะเอาใจคนรัก Revo นะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับชม Toyota Hilux Revo บอกเลยนะครับคันนี้ แรงสุด นะ ราคาสุด นะ ออปชั่นสุด นะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ ห้ามพลาด นะครับอันนี้ ลูกค้าก่อนหน้านี้สอบถามผมผมกันเข้ามาเยอะ ว่าที่ร้านมีรถกระบะหัวเดียวไหม ที่ร้านมีรถกระบะ หัวเดียวปีใหม่ๆหรือเปล่า นะวันนี้บอกเลยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงมาจอดอยู่ที่นี่แล้ว คุณลูกค้าที่สนใจ คันนี้นะครับห้ามพลาด นะ คลิปนี้นะครับท่านใดที่ชอบ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นโคมไฟหน้าขนาดใหญ่ แบบ multi-reflector หลอดไฟจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนมาพร้อมกับตัว กระจังสามชั้นขนาดใหญ่เป็นโครเมียม นะโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าตรงกลาง ไฟนี่นะครับย้ำนะซ้ายขวานี่สวยเรียบเนียนเลยนะกันชนด้านล่างนี่จะเป็นแบบชิ้นเดียวมาพร้อมกับตัวช่องใส่สปอตไลท์คุณลูกค้าสามารถไป อัปเกรดตอนหลังได้เลยนะครับ นี่ฝากระโปรงด้านหน้าย้ำนะครับสีนี่สวยเรียบเนียน standard นะ คันนี้บอกเลยนะครับสวยสวย standard รถไม่เคยเก็บสีสักชิ้นเดียวเลยนะครับอันนี้ผม confirm เลยนะ บอกเลยว่าสวยจัดประหยัดจริงนะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอาชีพของผมก่อนนะครับอาชีพของผมคืออะไร นี่เลยนะครับอาชีพของผมคือนั่งคุยกับล้อ นะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชม ล้อแม็กนะล้อแม็กจะเป็นยาง Bridgestone นะปีผลิต สองพันสิบเจ็ด ย้ำนะครับอันนี้มาจากโรงงาน standard เลยรถวิ่งน้อยนะสภาพดอกยางนี่ถือว่าดอกนี่เหลือๆล้นๆใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับขนาดยางนี่ สองหนึ่งห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก นิ้วล้อจะเป็นล้อกระทะฝาครอบเดิมๆจากโรงงาน standard เลยนะ ซุ้มล้อด้านในนี่นะครับสวยเรียบเนียนซุ้มล้อนี่ขาวจั๊วเลยนะคอยสปริงโช้คอัพนี่ standard เดิมๆจากโรงงานนะคัสซีด้านหน้านะด้านหน้าด้านหลังนี่บอกเลยนะครับ standard ทั้งต้นเลยนะไม่มีคราบสนิม ไม่มีดินแดงนะคัสซีนี่ไม่มีเสริมนะครับเรียบสวยเนียน standard ทั้งต้นนะอันนี้ผม confirm เลย นะครับตัวนี้กระจกมองข้างประกบ ฝาโครเมียมมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะสัญลักษณ์ Hilux สองจุดแปด นี่เลยนะครับสีนะย้ำนะครับ ตั้งแต่หัวถึงท้ายสวยเรียบเนียนนะบอกเลยนะครับคันนี้สี standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยนะครับภายในนี่เรียกว่า ว้าวมากนะครับดูหรูหรานะดูดุดันสวยเรียบหรูแล้วก็ดูดีด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test กระจกให้ดูก่อนนะฟังก์ชันฟีเจอร์ทุกอย่างนี่เรียกว่าครบครัน นะตัวนี้ central lock กระจกมองข้าง ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะครับ บอกเลยว่าคันนี้ฟังก์ชันนี้ครบครัน นะภายในนี่สีดำนะครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยสามใบนะจะมีด้านซ้าย พวงมาลัยแล้วก็ ด้านล่าง นะครับนี่เลยนะคันนี้ย้ำนะครับเลขไมล์นี่ใช้งานมาแค่ สองหมื่น กิโลโอ้แม่เจ้าโคตรน้อยอะนะรถปี สองพันสิบเจ็ด รถสามปีวิ่งมาแค่ สองหมื่น กิโล ปีหนึ่งนะนะครับไม่ถึงหมื่นกิโลด้วย นะวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยไหมครับด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมามาดูก่อนนะตัวนี้จะมีตัวไฟส่องแผนที่ ที่ใส่แว่นตานะครับ ฟีเจอร์ทุกอย่างครบครันนะผ้าสักหลาดหลังคาด้านบนนี่ถือว่าสวย standard เลยนะไม่มีคราบบุหรี่ไม่มีคราบกาแฟนะคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะบอกเลยนะครับคันนี้สวยท่านใดที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะลูกค้านี่เจ้าเก่าคนเดิมเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ใช้นะครับคนใหม่ที่ได้ไปนี่ได้รถไมล์น้อยด้วยแล้วราคาไม่แรงนะผมย้ำเลยนะครับคันนี้ราคาไม่แรง ช่องแอร์จะเป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่สี่ช่อง นะครับความเย็นนี่ทั่วถึงแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองปิดอ่าตอนนี้ผมปิดแอร์นะเดี๋ยวผมจะเปิด อ่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงฟู่ๆไหมอันนี้เรียกว่าลมนี่เย็นเจี๊ยบนะ วิทยุจะเป็นจอแบบ touch screen นี่เลยท่านใดที่ชอบสามารถไปใส่จอ Android อัปเดตตอนหลังได้เลยนะครับ นี่เลยรู้สึกว่าตัวนี้จะมีบลูทูธด้วยนะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ Flash Drive นี่เรียกว่าแบบครบครันเลยนะสีด้านหน้านี่จะเป็นแบบสีแบบ Piano Black ด้วยนะครับ ตัวนี้อ่าตัวสวิตช์ on off ถุงลมนิรภัยด้านข้างลูกค้าที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะถ้าต้องการ ไม่ให้มันกางออกเวลาเกิดอุบัติเหตุเราก็กดปิดนะครับได้เลยนะตัวนี้ เก๊ะด้านหน้าจะเป็นช่องใส่ของสองชั้นขนาดใหญ่ นะตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดวิทยุก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน นี่เลยนะครับสำเนาทะเบียนรถเดี๋ยวมาดูกันซิรถคันนี้เป็นปีอะไร จดปีอะไรผลิตปีอะไรอ่านี่นะครับรถปีสองพันสิบเจ็ด นะ ผลิต สองห้าหกศูนย์ นะรถสามปีนะปีผลิตกับปีจดตรงกันนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ขอโทษครับ สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า พี เอส นะย้ำเลยนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวเจ้าของเก่านะครับผมรับเทิร์นจากเจ้าของโดยตรงนะเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ไม่ได้เป็นรถประมูลไม่ได้เป็นรถเช่านะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งนะครับอันนี้กระเป๋าดำคู่มือนะครับมีมาพร้อมสับเลย นะ แผงประตูด้านข้างนี่เลยนะครับสวยเรียบเนียน นะแถบสัมผัสตัวนี้ไม่มีร่องรอยการใช้งานไม่มีรอยถลอก นะครับผ้าเบาะนี่บอกเลยนะครับสวยเรียบเนียนเป็นลายกราฟิกเดิมๆจากโรงงานนะนี่เลยนะครับสภาพนี่เป็นไงครับท่านผู้ชมฟองน้ำนี่ ไม่มียุบนะไม่มีแตกเวลานั่งนี่บอกได้เลยนะครับยังอบก้น <laughs> นะครับ standard อยู่เลยนะตัวนี้ ดึงขอบยางกระดูกงูให้ท่านผู้ชมดูนะครับให้ดูทำไมให้ดูว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุหนักมาไหมมันพลิกคว่ำมันตัดต่อมาหรือเปล่านะครับล้อมันชี้ฟ้ามาหรือเปล่านะดูได้จากรอยอาร์คตัวนี้ นะครับมันต้องสวยเรียบเนียน standard เดิมๆจากโรงงานนะ รถสวยเดอะสมาร์ทคาร์ นะลูกค้าที่ใช้ไป ตรวจพบตรวจสอบเจอรถน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อมานะครับของเรานี่รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราขายแต่รถสวยๆเราขายแต่รถดีๆรถไม่ดีเราไม่ขายนะครับ ตำแหน่งด้านคนขับมีที่ปรับตำแหน่งระดับสูงต่ำได้ด้วยนี่ครับเป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ผ้ายางเดิมๆ standard จากโรงงานนะ เรียบสวยเรียบเนียนดูดีนะครับ ด้านหลัง back หลังนะครับมีมาครบครัน เครื่องมือทุกอย่าง นะติดมากับรถ นะครับสวยไหมครับคันนี้ ราคาเดี๋ยวช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมจะเคาะราคาพิเศษให้กับท่านผู้ชม ที่ติดตามนะครับนี่เลยให้ดูด้านหลังก่อนนี้ใส่คอกนะครับมาให้เรียบร้อยเลยแจ้งลงเล่มมาเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ นะด้านหลัง ไฟท้ายสวยกิ๊บนะคราบหมองคราบเหลืองไม่มีเลยนะครับโลโก้โตโยต้าสัญลักษณ์ Hilux นะ Hilux Revo นะสวยเรียบเนียน standard นะไฟนี่เรียกว่าไม่มีคราบเหลืองนะกันชนด้านล่างนี่เลยนะครับเป็นแบบยูริเทน มาพร้อมกับตัวสแตนเลสขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้ นี่ช่วงล่างเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู เป็นไงครับท่านผู้ชม ย้ำนะครับคันนี้ไม่มีเพลาลอยนะ standard เดิมๆแหนบบรรทุกไม่มีนะครับคัสซีไม่มีดามนะครับคันนี้บอกได้เลยว่า standard เดิมๆนะคันนี้เจ้าของใช้เองนะไม่ได้ให้ลูกน้องใช้นะครับเป็นรถบ้านย้ำกันอีกรอบนึง standard เดิมๆยางอะไหล่มีครบเป็นไงครับซุ้มต่างๆ นะครับคัสซีทั้งต้นนี่เรียกว่าไม่มีดินแดง ไม่มีคราบสนิม นะสวยเรียบเนียน นะครับด้านหลังนี่จะมีกระบะ liner นะโตโยต้าจากโรงงานเลย นะครับมันจะมีรอยบุบนิดเดียวนะครับตรง roll bar นะแต่ผมไปดูแล้วว่ารั้ว ตัวหลังหัวเก๋งนะครับไม่เป็นรอยเป็นเฉพาะตัว roll bar เท่านั้นนะครับตัวนี้ นะสีนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งสีนี่สวยเรียบเนียน standard สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับอันนี้ผมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณลูกค้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะหาผมอวยท่านใดที่รีบนะโทรมา ท่านใดที่ด่วนกลัวรถไม่อยู่นะครับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับของเราเนี่ยอยู่บริเวณสี่แยกรังสิตซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับกับรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์นะ ติดตามในโซเชียลมีเดียนะครับเพจ Facebook เดียวสมาร์ทคาร์นะ ไลน์ แอด ไลน์ Official Account นะครับเดียวสมาร์ทคาร์นะเบอร์ติดต่อที่ร้านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ของเรานี่นะครับลูกค้าท่านใดที่ตรวจพบตรวจเจอย้อนหลัง รถน้ำท่วม อุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมานะของเรานี่รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิ้นรัวแล้วนะครับขออภัยด้วยอ่ะ นะครับนี่เลยนะครับผ้าเบาะด้านซ้ายสวยกริบนะครับท่านใดที่สนใจห้ามพลาดตรงกลางนี่ นะครับตัวนี้ คอนโซลกลางขนาดใหญ่มาพร้อมกับที่ใส่ของ นะ นี่เกียร์จะเป็นเกียร์ห้า speed นะมี โหมด Eco Mode นะครับตัวนี้นะฟังก์ชันทุกอย่างนี้เรียกว่าแบบครบครันเลย นะคันนี้แรงจัดประหยัดจริงกับ Hilux Revo นะครับ สองจุดแปด J Plus คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นี่ครับคัสซีนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู นะด้านหลังนี่สวยเรียบเนียนเลยทั้งต้นนี่สภาพนี้กริบเลยท่อไอเสีย โอ้โหนี่มันรถใหม่ชัดๆเลย นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนเครื่องนะครับคันนี้นะย้ำนะครับฝากระโปรงหน้าซ้ายขวาคานหน้าซับนอกซับในคานหม้อน้ำหม้อน้ำนะครับแผ่นเพจสติกเกอร์นะบอกเลยนะครับคันนี้ standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม confirm เลยนะครับคันนี้ สวย นะครับท่านใดที่หาอยู่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะให้ดูน็อตฝากระโปรงก่อนเลยดีกว่า นะครับนี่เลยไม่เคยโดนประแจขันนะไม่เคยขยับไม่เคยแกะทำสีฝากระโปรงนี่โลโก้โตโยต้า standard จากโรงงาน นะครับ นี่เลยนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบคัน นะ นี่เลยสติกเกอร์ นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา นะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะครับท่านผู้ชมลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ แผ่นเพจ อ่าปีสองพันสิบเจ็ด มก นะซุ้มล้อนะครับมันจะมีตำหนิตรงนี้นิดเดียวโดนหนูกัด นะส่วนมากเจ้าของเขาจะซื้อไปจอดนะครับ ทำให้รถไม่ค่อยได้ใช้หนูมันก็เลยมาทำรัง นะครับแต่บอกเลยนะ สายไฟต่างๆผมตรวจเช็คแล้วนะครับไม่มีโดน โดนกัดแน่นอนนะอุปกรณ์ทุกอย่างถือว่าตรวจเช็คแล้วนะครับสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะชักกั้นน้ำมันเครื่องให้ดู รหัสเครื่องยนต์จะเป็น สองพันแปด ซีซี นะครับ หนึ่ง จี ดี นะครับอันนี้ นะเป็นเครื่องยนต์ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับ สวยกิ๊บนะครับคันนี้คานหน้านะ ร่องรูเหลี่ยมต่างๆนี่ standard เดิมๆจากโรงงานน็อต นะเบอร์สิบยังอยู่ครบ นะครับ สัญลักษณ์ แอล อาร์ นะด้านซ้ายด้านขวา ตัวหนังสือคม นะครับคันด้านหน้านี่สวยเรียบเนียนเลยนะบอกเลยว่าคุณลูกค้าได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน รถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองพันแปด รับรองว่าคันนี้นะครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะคันนี้ไม่ผิดหวัง นะครับกำลังเหลือๆนะแรงแรงม้าล้นๆเลยคันนี้นะท่านใดที่สนใจห้ามพลาด นี่เครื่องยนต์ นะครับ สังเกตจาก mark นะ ไม่มีโดนประแจขัน นะสภาพนี้สวยเดิมๆ standard กล่อง อี ซี ยู ไม่มีไม่มี map ท่อไอเสียนี่ไม่มีตีเฮดนะเครื่องยนต์ไม่เคยเสริมเติมแต่งย้ำนะครับไม่เคยเสริมเติมแต่ง standard จากโรงงาน นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นี่สภาพใหม่มากน้องๆรถป้ายแดงเลยนะครับคุณลูกค้าที่สนใจรถกระบะตอนเดียว ห้ามพลาดเด็ดขาด ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับราคาคันนี้นะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยนะที่อื่นต้องมี สี่แสน สี่แสน up นะครับเราขายแค่สามเก้าเก้าผ่อนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทหกปีหรือเจ็ดสิบสองเดือนนะครับคันนี้ผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดปีนะครับหรือแปดสิบสี่เดือนนะแต่อันนี้ผมคิด rate มาเฉพาะเจ็ดสิบสองเดือนหรือหกปี แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ สองหมื่น กิโลนะกับเครื่องยนต์ สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจห้ามพลาดเลยนะเลขไมล์ใช้งานมาแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้น เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ดู รถสภาพใหม่เลยนะครับเครื่องนี้นิ่งเลยเดินเรียบไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดไม่มีกระพือเลย ลากรอบนะครับสองรอบ สองพัน รอบ สามพัน รอบ ปล่อย อีกทีนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม กั้นหายใจแทบแย่ <laughs> กั้นทำไม กลัวว่าท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะครับ อ่ะนะครับรถสวยเดอะสมาร์ทคาร์ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับเบอร์ติดต่อที่ร้าน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะหรือคุณลูกค้าสามารถเพิ่มลิงก์ด้านล่างนะ add เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ไว้ให้ด้านล่างนะ ทักมานะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโอนจองนะโอนแล้วเก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะวันรับรถของเรานี่มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับคุณลูกค้า ไปเกิดอุบัติเหตุนะรถเสีย นะ น้ำมันหมด กุญแจสำรองหายเข้ารถไม่ได้ยางแตกนะครับโทรเลยเราจะมี ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ call center ติดต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะส่งทีมงานส่งช่างนะครับไปช่วยดูแลนะครับบริการหลังการขายนานหนึ่งปีนะครับ นี่เลยนะครับ คันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ผมเดียวธนัทนะครับ วันนี้ผมต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง ติชมรายการกันเข้ามาได้นะครับ